สวัสดีอีกแล้วครับพี่น้องครับผม เอา มื้อนี้ก็ฮู้อยู่ดอกครับสิมาเฮ็ดหยังอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหน้าตา แกงพะโล้บ่วะแกงพะโล้เอ้าแกงพะโล้หั่นล่ะแกงพะโล้ไต้หวันพี่น้องนี่ มันเป็นจั่งซี้นี่ นี่หน้าตาเป็นจั่งซี้ ที่จริงนะ เขาจะแยกกันมาเขากับนี่นี่อันนี้ถ้วยผมเทใส่กันเลยนะครับ บ่ชินเนาะบ่มีอันนั้นเด้ เดี๋ยววันนี้พามาลองรสชาติครับผมมันเป็นจั่งใด อย่าฟ้าวเบื่อกันพี่น้องสิบสี่มื้อนี่ได้สิได้เห็นเบิดเลยแหละ
อย่าฟ้าวเบื่อกันพี่น้อง สิบสี่มื้อเดี๋ยวสิได้เห็นเบิดนั่นล่ะ
อีหยังเป็นอีหยัง อืมนี่ตะเกียบ ไม่ทู่ คนลาวเขาเจ้าเอิ้น อันนี้ก็สิมี แครอท อันนี้แครอทครับนี่แครอท นี่แครอท นี่แครอท อันนี้เดี๋ยว ยังสงสัยอยู่นี่มันมันทำหยัง อืมอันนี้มัน เดี๋ยวอันนี้มันหยังพักยัง อืม บ่แม่นแล้ว ใบกะเพราก็บ่แม่นใบหยังวะ คล้ายๆกับใบพริกไทยบ่วะ บ่แน่ใจครับ หรือว่า อืม แล้วก็สิมี เออใบพริกไทยนะพี่น้องนี่นี่ใบพริกไทยมันวะ จักรอบจักใบก่อน บ่ทันกับใบพริกหยวกนี่ แม่นใบพริกหยวกแม่นแล้ว อันนี้ไก่ เบิ่งบัดนี้ นี่แหละ รสชาติสิออกเข้มๆ
สิออกเข้มเข้ม
พี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่จืดเด้อบัดสิออกเข้มๆ อืม อืมมันหัวแครอท สวกมันๆบัดนี้ ก็ยังมันเกี่ยวนี่ แม่นบ่วะแม่นแครอทบ่วะ แต่แครอทนี่ รสชาติก็ยังมันแซงแต่บ่ เอาครับพี่น้อง อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อขอลองอีหลี วันนี้คนเอามาแล้วก็ยังพาวัดป่าคือเก่าครับผมนี่พาวัดป่านี่นั่น สุดท้ายก็ลงในบาตรครับแล้วก็โซกกินบัดนี้ รสก็ออกหอมๆคือเก่า อืม เปรี้ยวนี่แซ่บ มันมาเข้ม แต่ว่ามากินแค่ข้าว ก็พอดีครับ อืม อาหารไต้หวันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เออแต่ว่า เขาจะใส่แบบอันนี้แซ่บอยู่ครับผม แบบ ใส่ใบแบบพริกคิดว่าใบพริกแหละเพราะมันออกไปเผ็ดมันกับใบพริกไทยประมาณนี้ อืม เขาจะอยู่ให้คือบ้านห้อง อันนี้ จะนักไปทาง พวกทรงพวกซอส แต่สิบ่เน้นพวกเครื่อง น้ำปรุงน้ำปลา รสดองรสดี ครับ เอาอันนี้ขึ้นเป็นผสมไป แม่นอยู่บ่แครอท เจียวอาจจะบ่รีวิวบ่ครับพี่น้องมาพ้อนี่แปลกๆอืม อืมอืม บักพริกก็มี พริกมีสองสองตอน ถ้าเป็นเมืองไทยบ่อีพอเลย เปิดสวน อืม แต่ก็เข้มคือเก่าอ่ะ แต่ก็ต้องกิน ผมบ่กินก็อดตาย อืม จะรู้ก็ต้องค่ายหรอครับ กินไปด้วยไม่ตายหรอก อืม แต่ว่าไก่ยังไม่กินช่วงกระดูกก่อน อืม เอาสรุปเกลือแซ่บขึ้นได้ครับพี่น้องอันนี้คือ เนี่ยก่อนละ พะโล้ไต้หวันครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับยอมอื่นมากกว่ากันไหมครับผม บ๊ายบาย